ไม่ได้สามเขาไปถูกเอาไปไร่ไปนา อ่ะแล้วทำไมพี่ถามไม่บอกอปปล่ะ
สั่งน้ำสั่งน้ำเขียวได้ชาเขียวเนาะ
เอาอีกแล้ว อะไร
เอเลย
โอ้โห ไปอย่างไวเลยอ่ะ ตามไม่ทันเลยอ่ะ
ก็มา
ได้เลยค่ะ
มันก็มาอีกรอบหนึง
อ๋อ
เอาขนมจีนไหมแม่ขนมจีนไหม
อื้อหือ
ของใครอ่ะ
เด็กจะกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ของเจ้านั่นแหละ เจ้าสั่งนมเย็น
โอ้ย
โอ้ย
แม่ดูเขาใส่ถุงมาให้ยังไงรู้ไหม
เขาเขากลัวมันหกค่ะ เขาก็เลยใส่มาให้แบบนั้น
อย่างนี้เลย
มันเดี๋ยวมันมาอีก
สงสัยอะไรเขาอีกอ่ะ
ปลาแก้มเอาตำของแม่น้ำยาป่าหรือน้ำยา
อ้าวอีฉันบอกให้ทาครีมอีเธอไม่ทาอีกแล้ว
ไม่ได้ทาขาทาแต่แขน
ขาลายอีกอ่ะ อ้าวแล้วทำไมไม่ทาขาล่ะคะ ไหนดูที่แม่ชิมว่ามันอร่อยไหมพอชิมมั่ง
เดี๋ยวยังไม่
แม่จะดูว่ามันมีอะไรที่กินแล้วเป็นอันตรายต่อชมพูหรือเปล่า
อืม
แม่ต้องทดสอบก่อน
แม่อันนี้ดีกว่า
อ้าวส่งของมาแล้วชมพู
มันมาอีกแล้วอ่ะ
อืมเอาแม่ฝากด้วยไป
เอาชมพูจะไปอีกแล้วไวจริงๆนะ ชมพูไม่ไวจังเลย
แล้ว
มาอีกแล้วครับท่านอ๋อ
กับหมูตัวแนวตัวแนวกับ
จริงๆเมื่อแต่เดินเดินมาอาจจะทำหกได้นะ
กับกับกับ
ได้
กับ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 
ไม่ไปอ่ะ
กับกับเอ้ย
เดี๋ยวมันก็ไป
โอ้ย
เขาดูอยู่ว่าเอาของออกหมดยัง
กับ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 
กินเสร็จเก็บให้เสร็จเลยนะ
กับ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 
อย่าปิดปากน้อง
ก็
ข้าวเหนียวไง
เอาไก่ไก่ทอด
ข้าวเหนียวพอไหมน่ะมันที่ปากเลย
แก้มถอยแก้มถอยแก้มถอย
เฮ้ยมีขนมจีนด้วยเหรอ
เอ้า คุณชยนันท์คุณนี่เปลี่ยนมุมอีกแล้ว
เฮ้ยนายมานั่งกับน้องนี่ไหม
เขาเขาเขาเกี่ยวเขาหรือเขาสูบน้ำครับ